อันนี้คือได้ฝุ่นมาเป็นชั้นเลยนะเนี่ยเป็น layer เลยโอ้โหอย่างกับดินภูเขาไฟ <laughs> ตัวนี้ยังไม่ตัดเลยนะครับผมใช้ได้ดีมากๆนี่ก็สามารถดันออกมาได้เลยนะครับผมแบบนี้ง่ายๆเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More มากับฉากนี้จะพลาดไปไม่ได้กับโปรเจคเตอร์ <laughs> ไม่ใช่หน้าปกขนาดนี้แล้วยังจะมาโปรเจคเตอร์อยู่อีกนี่ก็จะเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางจิมมี่เลยนะครับเสี่ยวมี่จิมมี่เนี่ยเขาก็จะเป็นแบรนด์ระดับ international brand เลย ก็ตามที่เพื่อนๆได้รู้จักกันเนาะทางจิมมี่กับทางเสี่ยวมี่เนี่ยก็เป็น ecosystem เดียวกันนั่นเองนะครับนี่แล้วถ้าเกิดว่าใครมีรุ่นก่อนๆอยู่แล้ว หรือว่ามันแตกต่างจากรุ่นก่อนๆยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันหน่อยดีกว่าเนี่ยแค่รูปทรงนะครับผมก็ดูหรูหราแล้วก็ดูมินิมอลแม่บ้านหรือว่าคุณผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบมากๆเลยนะครับทรงเว้าแล้วก็ดูแบบว่าหรูหราไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมตัวนี้กำลังขับหรือว่าแรงดูดของเขาเนี่ย600 วัตต์เลย คือเยอะกว่ารุ่นก่อนๆนะปกติเราจะ 400 บ้าง 300 บ้างใช่ไหมก็เพื่อแรงดูดที่มันมากขึ้นนั่นเองนะครับ600 วัตต์ของเขาเนี่ยสามารถดูดนี่ได้ลึกประมาณ 35 เซนเลย อันนี้คือ 35 เซนนะคือเยอะกว่าฟูกของผมอีกนะคือแบบโคตรหนาเลยที่มันสามารถดูดได้ เขาสามารถปรับได้ด้วยนะครับผมก็ด้านหน้าตรงนี้ชึบมันจะมีคำว่า strong กับคำว่า soft อยู่นะครับผมสามารถมากดตรงนี้เปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดด้านบนแค่นี้เอง ก็ตัวปลั๊กของเขานะครับ ก็เสียบได้เลยไม่ต้องหาอะแดปเตอร์ก็เป็นแบบบ้านเราเลยนะตะกี้เห็นไหมคือแบบสายโคตรยาวอ่ะยาวมากๆ ก็จะต้องเสียบปลั๊กเอาไว้นะครับผมตัวนี้ไม่มีแบตนะ ก็ด้วยกำลังขับหรือว่าแรงดูดของเขาเนี่ยที่ 600 วัตต์เนาะแล้วปลั๊กของเขานี่ก็ยาวมากเลยนะ ดูดรอบเตียง 6 ฟุตของผมเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเผลอๆไปดูดเตียงข้างห้องได้ ไม่ใช่อันนั้นก็ไกลไป แล้วก็ด้านหลังนะครับผมจะมีรูตรงเนี้ยใหญ่มากเลยใช่ไหมก็ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยเขาจะใช้ไปสักพักหนึ่งบางทีก็ดูดเตียงยังไม่เสร็จแล้วมันก็ดับไปหรือตัดไป เพราะว่ามันร้อนเกินแล้วมัน heat ทีเนี้ยเราก็เซ็งใช่ไหมมันก็จะไม่สามารถดูดต่อได้เราต้องรอ 15 นาทีรอครึ่งชั่วโมงถึงจะดูดต่อได้ แต่ว่าตัวนี้ก็ด้วยการที่เขาทำตัว heat sink หรือว่าที่ระบายความร้อนมาค่อนข้างใหญ่เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ด้านบนนี่ที่เห็นว่าเป็นไซโคนตรงนี้หรือว่าที่เว้าโค้งๆเนี่ยสวยๆใช่ไหมก็จะเป็นที่เก็บฝุ่นของเขานั่นเองนะครับการใช้งานเนี่ยก็แค่ดึงขึ้นมาเลย ก็คือง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากเลยแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเนี่ยมันก็ลงล็อกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวนี้สามารถถอดฟิลเตอร์หรือว่าถอดไซโคนแล้วก็เอาตัวถังเก็บฝุ่นเนี่ยจุ่มน้ำไปล้างได้เลยนะครับผมง่ายๆเลยได้มาอย่างนี้แล้วใช่ไหมก็ให้ทำการหมุนเพื่อปลดล็อกนะครับก็จะสามารถเอาตัวข้างบนเนี่ยออกมาได้เลยแล้วก็จะมาถึงขั้นฟิลเตอร์แล้วนะครับแค่ใช้มือดึงเนี่ยก็หลุดแล้วแล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะมีตัวแก๊ปของมันอยู่นะครับก็คือดึงเข้าดึงออกเนี่ยสามารถทำง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะแต่ว่าตอนใส่เข้าไปเนี่ยก็ใส่ให้มันตรงแก๊ปของมันด้วยนะครับนี่แล้วรอบๆเนี่ยเขาจะมียางเอาไว้ซีลอีกรอบหนึ่งนะครับผมตัวฝุ่นหรือว่าตัวฝุ่นมันจะไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับผมแล้วก็ภายในกล่องนะครับเขาก็จะมีตัวนี้ไส้กรองแถมมาให้อีก1อันเลยนะครับ manual เนี่ยเล่มหนาปากเลยก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นโอ้มีที่ตัดมาให้ด้วยแล้วก็จะเป็นแปรงปัดฝุ่นนั่นเองนะครับเผื่อมีผมมีอะไรไปติดมีมือคนด้วยเผื่อใครไม่อยากใช้มือจับนะใช้อันนี้แทนมือก็ได้โอเค แล้วก็จุดที่ตัวนี้แตกต่างจากเจ้าตัวอื่นๆนอกเหนือจากที่ผมได้บอกมาก็จะเป็นด้านหน้าตรงนี้คือมันค่อนข้างใหญ่มากเลยนะเหมาะกับคนที่มีเตียงใหญ่ๆหรือไม่อยากจะแบบว่าดูดซ้ำหลายรอบคือแบบว่าเนี่ยโอ้โหไม่น่าเกิน10รอบก็ครอบคลุมทั้งเตียงแล้วนะครับผมตรงนี้แล้วก็ด้านล่างมันจะมีตัวหลอด UV นะครับผมตรงเนี้ยเขามีให้3หลอดด้วยกันแล้วก็ซ้ายขวาตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์คอยตรวจจับว่าตัวเนี้ยมันแนบชิดกับเตียงอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันเงยหน้าขึ้นมานิดหน่อยเนี่ยเขาก็ยังสามารถใช้ได้นะแค่นิดหน่อยก็คือ30องศานั่นเองเพื่อเราเนี่ยกำลังทำความสะอาดอยู่ใช่ไหมเราก็แค่แบบหมุนตัวน้องเขานิดหน่อยหรือว่าไม่ได้ยกออกมาเลยอ่ะมันก็จะยังไม่ดับนะครับผมคือแบบมันใช้งานง่ายมากๆแล้วเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็โคตรไวเลยนะครับผมแบบว่าปิดไปทีนึงแล้วก็เปิดมามันทำงานได้รวดเร็วมากๆบางทีอ่ะตัวอื่นๆมันจะเป็นล้อวิวหรือว่าเป็นปุ่มกดแบบให้รู้ใช่ไหมว่าติดอยู่กับเตียงหรือเปล่าแต่ตัวนี้แค่แนบลงไปอ่ะมันก็จะทำงานเลยนะครับนอกจากแปรงที่มันยาวแล้วเนี่ยเขาแรงหมุนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงของเจ้าตัวนี้กันหน่อยดีกว่าครับผมไป ตอนนี้ก็ทำการเสียบปลั๊กไปเรียบร้อยแล้วนะข้างในเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยนะครับยังไม่มีฝุ่นเลยเนาะแบบว่าใส่กิ้งเลยมาลุยกันหน่อยดีกว่าใช้งานก็ง่ายๆนะครับผมเนี่ยแค่กดเปิดกับปิดแล้วมันก็จะมีลำแสงตรงนี้คอยบอกโหมดนะครับผมว่าเป็น soft หรือ strong เสียงที่ได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะอาจจะมีเสียงนิดนึงก็ด้วยกำลังขับของเขาที่แรงมากๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟ UV ของเขานะอันนี้อย่าไปโดนเล่นหรือว่าอย่าไปส่องเล่นนะครับผมมันค่อนข้างอันตรายนิดนึงมาลุยกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นแบบ strong เลยนะ ตรงนี้เราก็โอเค โอ้ อันนี้คือดูดไปแค่แป๊บเดียวเองได้ฝุ่นมาเยอะมากเดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า เอ้ยชืบนี่เนี่ยเขาก็จะดูดฝุ่นเข้าทางรูตรงนี้แล้วก็เข้าไซโคลนนะดูคือเพิ่งดูดไปแป๊บเดียวเองทำไมมันเยอะขนาดนี้เราก็ดูดตลอดนะครับผมคือแบบว่าดูดทุกเดือนเลยนะแต่ว่าอาจจะไม่แข็งแรงหรือว่าอาจจะแรงดูดสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมมันก็เลยได้ฝุ่นเข้ามาไม่เท่าตัวนี้นั่นเองนะ คือโคตรเยอะเลยอยากจะเปิดให้ดูจริงๆเดี๋ยวเราค่อยเปิดให้ดูตอนเสร็จทีเดียวกันเลยดีกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ฟุ้งออกมานะเพราะว่ามันดูดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าไซโคลนเลยแล้วเขย่าอะไรเนี่ยมันก็จะไม่ลงมา <laughs> นอกจากเราจะแบบถอดออกนะโอเคลุยกันต่อดีกว่าไป
Lose we can't go back, this is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever and so does me.
ชุบโอเคปกติเนี่ยมันก็เสร็จตั้งแต่ตัวขั้นแรกเจ้าตัวนี่ที่มีปลอกหมอนแล้วนะไม่ใช่ปลอกปูที่นอนอ่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะเราก็ดูดทั้ง3ขั้นเลยเดี๋ยวไปเล่นอีกต่อหน่อยดีกว่าคือนานๆเราดูดทีนึงนะครับผมแล้วก็ได้ตัวใหม่มาคือแบบ โอ้โหกลายเป็นว่าตัวนี้สกปรกมากๆแล้วเตียงผมเนี่ยทุกอย่างมันไปอยู่ในตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับดูแล้วก็จะเป็นฝุ่นที่เขาได้เลยนะคือมันสกปรกขนาดนี้เลยนะครับผมเนี่ยเราเอานิ้วเขี่ยให้ดูจะได้รู้ว่าแบบ อันนี้ยังไม่รวมที่อยู่ในไซโคนนะเยอะมากๆเลยโอเคลุยกันต่อหน่อยดีกว่า โอเคเรียบร้อยโอ้โหฝุ่นเยอะจัดๆดูเอ้ยชึบนี่แล้วก็จะเป็นฝุ่นที่เราดูดได้นะครับผมเยอะจัดๆเลยเดี๋ยวไปเทให้ดูกันหน่อยดีกว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยหรือว่าเราใช้มานะครับผมขอดูเวลากันหน่อยโอ้โหเกินครึ่งชั่วโมงอีกตัวนี้ยังไม่ตัดเลยนะครับผมใช้ได้ดีมากๆแรงดูดของเขาก็เยอะมากๆแล้วนะครับผมเนี่ยเครื่องอุ่นๆนะแต่ว่าไม่ตัดแล้วก็ตัวนี้มันระบายอากาศทันนะครับผมไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวก่อนที่จะไปเทฝุ่นขอต่ออีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนี่จะได้จัดการเลยทีเดียว มาใบที่2ก็หลังจากที่เราใช้นะมันจะต้องยกขึ้นยกลงใช่ไหมมันอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยเพราะว่าตัวนี้ฟังก์ชันแล้วก็สเปคที่เขาอัดมาให้เนี่ยแน่นมากๆถ้าเกิดว่าใช้กับเตียงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันอาจจะต้องแบบยกหน่อยนะครับใครที่ดูดตุ๊กตาตัวใหญ่ๆหรือว่าดูดอะไรพวกเนี้ยใช้คุณผู้ชายก็ได้แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไม่ได้หนักมากเท่าไหร่ไป โอเคใบสุดท้ายแล้วอันนี้ผมขอย้ำอีกทีนึงนะมันเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นนะครับผมไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นสมมติว่าใครเนี่ยเห็นผมหรือเส้นผมอะไรเงี้ยวิ่งผ่านเอ้ยทำไมมันดูดไม่ขึ้นมันไม่ดีหรือเปล่าตัวนี้มันเป็นดูดไรฝุ่นนะครับผมไรฝุ่นแบบไรฝุ่นเล็กๆอ่ะแต่ก็สามารถดูดได้นะตัวนี้แต่เผื่อใครมีข้อสงสัยนะครับผมไป โอเค เรียบร้อยรู้สึกว่าคืนนี้จะต้องนอนสบายแน่เลยดูจากฝุ่นที่มันดูดออกมาได้แล้วเนี่ยเยอะมากๆใครที่นอนคันหรือว่าแบบนอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างงี้อาจจะมีปัญหาแพ้ไรฝุ่นนะครับผมลองดูอาจจะช่วยได้นะไป มากล่องพิสูจน์หลักฐาน <laughs> ดูกันหน่อยดีกว่าฝุ่นเยอะขนาดนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านี่ดูอีกทีหนึ่งเยอะจริงๆเลย อันนี้คือได้ฝุ่นมาเป็นชั้นเลยนะเนี่ยเป็น layer เลยโอ้โหอย่างกับดินภูเขาไฟ <laughs> อันนี้เราก็ดูดทุกเดือนนะไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับผมก็โอเครุ่นใหม่สมคำล่ำลือด้านหลังนะมันจะบอกอยู่ว่าให้เปิดยังไงแต่เราเนี่ยเปิดเซียนอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมตอนขั้นแรกเนี่ยเปิดได้แต่หลังจากนี้นะครับผมต้องระวังหน่อยเพราะอันนี้มันไม่มีฝุ่นอะไรแบบว่าหลุดเล็ดลอดเข้ามาเลยนะครับโอเคยังใสสะอาดแต่ด้านนี้ก็ยังสามารถเปิดได้อยู่แต่ที่จริงอ่ะเราสามารถเปิดได้เลยนะถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนฟิลเตอร์อันนี้ฟิลเตอร์นะครับผมเวลาที่มันดูดออกมาแล้วใช่ไหมมันก็จะกรองผ่านตรงนี้ออกไปอีกทีนึงแล้วก็ไปลมระบายความร้อนข้างนอกเนาะโอเคอันนี้เอาออกไปก็ได้โอ้นี่ไง ดู โคตรโหดเละแล้วนะครับผมส่วนด้านนี้ยังโอเคอยู่เลยอย่าใส่กลับด้านนะครับนี่ฝุ่นที่เขาดูดได้นะ โอ้โหเดี๋ยวเราต้อง ใส่ตรงนี้ปิดกลับเข้าไปก่อนเดี๋ยวจะฟุ้งนะครับผมแล้วอันนี้เราก็ใส่ลงไปเปิดต่ำๆแล้วลุยได้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนี่ โอ้โหนี่เริ่มออกมาแล้วนะครับผมนี่อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวมาดูกันใหม่ชืบ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยตรงนี้ <laughs> เยอะจริงๆ อันนี้ก็เทไปได้ นี่ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ยังมีฝุ่นให้เจ้าตัวนี้อีกนะ แล้วก็ตอนใส่กลับเข้าไปเนี่ย มันจะมีแก๊กตรงนี้อยู่ใช่ไหมไม่แก๊กหรอก เป็นร่องเฉยๆ ก็ใส่ให้มันตรงร่องแค่นั้นเอง นี่ เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดกันนะตรงนี้ ก็สามารถเอาไปใช้ได้ต่ออยู่ คือแบบว่ามันเยอะจริงๆเลยอะแล้วก็มีแบบเป็นชั้นตรงนี้อีก มา แล้วก็ฝุ่นที่เราดูดมาได้นะครับผม นี่ เอาไปปั้นเป็นตัวอะไรได้เลยนะเนี่ย โอเค แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำความสะอาดอีกนะครับผมนี่ตรงนี้เขาสามารถปลดล็อกได้ เดี๋ยวขอปิดผนึกเจ้าตัวนี้กันไปก่อน 1 2 3 แล้วก็อันนี้ทำไงนี่ไงได้แล้วด้านนี้ โอเค โอ้โหนี่สุดยอดเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเฮ้ยฐานดีๆนี่เอง นี่มันจะมีคำว่าล็อกกับปลดล็อกอยู่นะครับแล้วก็ดันลงมาข้างล่างปุ๊บแต่ว่าเดี๋ยวต้องเอาไปทำความสะอาดนะฝุ่นน่าจะฟุ้งหน่อยนึง สาธิตให้ดูก่อนนี่ก็สามารถดันออกมาได้เลยนะครับผมแบบนี้ง่ายๆเลย ตัวแปรงไม่มีผมติดเลยเฮ้ยคือดีมากๆมีเส้นใยนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดสังเกตดีๆในตัวไซโคลนหรือว่าในฝุ่นของเราเนี่ยจะมีผมอยู่นะก็สามารถดูดขึ้นมาได้ตัวนี้อันนี้ก็ผ้าชุบน้ำหรือผ้าปกติเนี่ยเช็ดได้เลยนะครับแล้วก็ใส่กลับไปก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะอันนี้สมมุติว่าเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะใส่กลับไปก็ง่ายๆไม่มีขั้นตอนอะไรยากเลยไม่ต้องหาเหรียญอะไรมาแบบเอ้ยชึบโอ้โห แล้วก็ปุ๊บหมุนแค่นี้เองใส่กลับไปก็ง่ายๆนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายชึบนี่ล็อกแล้วก็ใส่โคตรง่ายจัดไป
ไรฝุ่นเนี่ยเขามีขนาดเล็กมากๆเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหมเราก็เลยไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญเขาเนี่ยสามารถก่อให้เกิดผื่นคันแล้วก็ลามไปถึงโรคภูมิแพ้ได้ด้วยนะตัวนี้
โอเคเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว <laughs> Jimmy BX5 อยู่ห่างๆนิดนึงยังไม่ได้ล้างเลยก็ตัวนี้นะครับผมสรุปอีกทีนึงมันแตกต่างจากเจ้าตัวอื่นๆยังไงนอกจากกำลังขับเนี่ย600 วัตต์ใช่ไหมแล้วก็ตัวด้ามที่มันยาวมากกว่าตัวอื่นตัวหลอด UV 3 หลอดแล้วก็จะมีอัลตราโซนิกที่ทำการตบตัวที่นอนหรือว่าหมอนต่างๆเนี่ยให้ฝุ่นเนี่ยมันเข้ามาในตัวเครื่องนะถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆนะครับผมมันจะมีแปรงสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะมันจะเป็นแบบ soft แล้วก็จะเป็นแบบ strong นั่นเองนะครับก็เพื่อทำการดูดไรฝุ่นที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว Mesh Filter Cyclone เขาก็จะทำงานแบบนี้นะครับผมว่าดูดเข้ามาในรูอันใหญ่ๆตรงกลางเครื่องแล้วก็ผ่านฟิลเตอร์หรือว่าไซโคลนของเขาตรงนี้นี่ตรงกลางเลยนะแล้วก็ออกมาตามรูเล็กๆแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วตัวลมที่มันจะต้องเป่าออกหรือว่ามันมีลมดูดเข้ามาใช่ไหมก็จะต้องมีลมออกเนาะเขาก็จะออกมาทางตัวสีม่วงๆตรงนี้นะครับผมนี่ปึ๊บแล้วออกมารูเล็กๆแล้วก็ดันเข้าไปออกตรงนี้นะครับแล้วก็ผ่านตัวฟิลเตอร์เนี่ยไม่มีอะไรลอดผ่านไปได้เลยตามที่เราเปิดให้ดูนะ
และนี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่าง Xiaomi Jimmy BX5 กับทาง Deerma CM800 กับ Xiaomi Dust Mite Vacuum Cleaner นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับผมมีกำลังขับถึง 600 วัตต์เลยแรงดูด 16 kPa เลยนะครับผมถังเก็บฝุ่นใหญ่ถึง 0.5 ลิตร ตัว UV lamp เนี่ยมีเหมือนกันเนาะแต่ว่าตัวนี้จะมี Ultrasonic ด้วยนะครับ
โอเคแล้วนี้ก็จะเป็นตัว Jimmy BX5 นั่นเองนะครับแล้วราคาก็อยู่ที่ 1,290 บาทนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพิ่มเติมหรือว่าข้อมูลสินค้าไว้ที่ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับสำหรับที่เราใช้มาเนี่ยก็จะมีจุดสังเกตอยู่ 1 จุดนั่นเองนะครับแต่เราใช้ไปจนชินแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวยังไม่ได้บอกก็คือตัวถังเก็บฝุ่นตรงนี้มันจะไม่ได้มีตัวล็อกอะไรเลยใช่ไหมนี่ก็สามารถดันขึ้นแล้วก็เอาออกมาง่ายๆแบบนี้นะครับโอเคแล้วนี่ก็จะเป็นตัว Jimmy BX5 นั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย